สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2561 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 20 นะครับ อ่านโจทย์พร้อมกันนะครับ จากจุด A ลากเส้นสัมผัสวงกลม รัศมี 5 หน่วยนะครับ จากจุด A เนาะ ที่จุด B และจุด C นะครับ ซึ่งวงกลมนี้รัศมี 5 หน่วยนะครับ สมมติว่าวงกลม มีจุดศูนย์กลางที่จุด O เนาะนะครับ โจทย์ไม่ได้กำหนด แต่ว่าอันนี้เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ กำหนดให้ BD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม BD นี้นะครับ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม และ CE ครับ ตั้งฉากกับ BD ดังรูป นะครับ ถ้า CE เนี่ยมีขนาดยาว 4 หน่วยครับ จงหาความยาวของ AB ครับ ก็คือ ด้านนี้นะครับ โอเคครับ ใครที่พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับ ใครที่อยากทำก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับผม โอเคครับ ก็จากโจทย์เนี่ยเราต้องการหาความยาวของ AB เนาะนะครับ สิ่งที่เราไม่รู้ผมก็เลยสมมติให้เป็นตัวแปร x ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับ จากข้อมูลตรงนี้ที่โจทย์ให้มาที่เรารู้ขนาดแล้วก็คือ รัศมีเนาะนะครับ รัศมี 5 หน่วยก็คือจาก OC มาตรงนี้นะครับ มีความยาวรัศมี 5 หน่วยนะครับ ครับ ทีนี้ โจทย์ต้องการหาความยาวของ AB เนาะนะครับ เวลาเราทำโจทย์ของ รูปวงกลมอะครับ หรือว่ารูปเรขาคณิตใดๆก็ตามอะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือวาดรูปเพิ่มครับ เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะครับ อันนี้คือผมลองทดๆก่อนเนาะเผื่อจะได้ไอเดียขึ้น ก็คือ ด้วยความที่วงกลมเนี่ยนะครับ เวลาที่เราลากเส้นสัมผัสเนี่ย AB นะครับ กับ AC ไปเนี่ย มันจะมีสมบัติอยู่ว่า ความยาวที่ลากเส้นสัมผัสเนี่ยนะครับ จะมีขนาดยาวเท่ากันนะครับ รวมถึงตำแหน่งที่ลากจาก จุดศูนย์กลางนะครับ ไปที่เส้นสัมผัสเนี่ยจะตั้งฉากด้วยนะครับ จะได้ว่าตรงนี้ตั้งฉากเนาะ ครับ ไม่รู้มีประโยชน์ไหมลองลากดูก่อนนะครับ ทีนี้ ผม จะได้ว่าด้าน AC เนี่ยยาว x ด้วยนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเรา ลองลากตรงนี้มานะครับปึ๊บ ในแนวนี้เนาะนะครับ ลากจากจุด C ไปตั้งฉากที่ AB นะครับ สมมติว่าเป็นตั้งฉากที่จุด F นะครับ เราจะได้ว่า มันจะมีรูปสามเหลี่ยม มุมฉากรูปหนึ่งครับ ก็คือสามเหลี่ยม AFC โดยที่ความยาว AC เนี่ยมีขนาดยาวเท่า x หน่วยนะครับ แล้วก็ความยาวของ AF เนี่ยมีขนาดยาวเท่ากับ x ลบ4หน่วยเนาะ ก็คือมาจาก AB นะครับลบด้วย FB ก็จะเหลือ x ลบ4หน่วยนะครับเพราะว่า FB เนี่ยนะครับก็จะมีความยาวเท่ากับ CE นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เรายังไม่รู้ครับก็คือ ด้านความยาวตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้เอามาเข้าสู่สูตรของพีทาโกรัสในเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทีนี้เราจะหาความยาว FC ยังไงครับ เราอาจจะเขียนว่าเป็นตัวเลขก็ได้หรือว่าคิดออกมาให้ติดตัวแปร x นะครับ ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าความยาวของ BO เนี่ยยาวก็เท่ากับ5หน่วยแล้วเนาะเพราะเป็นรัศมีนะครับ คราวนี้OE เนี่ย ก็ใช้เรื่องพีทาโกรัสมาช่วยก็ได้นะครับก็คือ ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยเนาะนะครับสามเหลี่ยม OCE เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากดังนั้นด้าน OE เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ square root 5กำลัง2ลบ4กำลัง2ครับก็จะมีความยาวเท่ากับ3หน่วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นความยาวของ BE เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีความยาวเท่า FC BE เท่ากับ FC ครับ เอาใหม่ครับ FC เท่ากับ BE เขียนอย่างนี้ดีกว่า FC จะมีความยาวเท่ากับ BE ครับ ก็จะมีความยาวเท่ากับ5บวก3เท่ากับ8หน่วยนะครับ คราวนี้เราก็เลยเอามาใส่สมการพีทาโกรัสได้นะครับว่าAC กำลังสอง มีค่าเท่ากับ AF กำลังสอง บวกด้วย FC กำลังสอง ซึ่ง AC กำลังสองก็คือเป็น x กำลังสองนะครับ ส่วน AF กำลังสอง ก็คือเป็น x ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองครับ บวก FC กำลังสองก็คือเป็น8ยกกำลังสองครับ คราวนี้ผมย้าย x ลบ4กำลังสองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะกลายเป็น x กำลังสอง ลบ x ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ8กำลังสองครับ อาจจะใช้เรื่องผลต่างกำลังสอง กระจายออกมาก็ได้ครับหรือว่ากระจายกำลังสองสมบูรณ์มาก็ได้แต่ว่าผมใช้ผลต่างกำลังสองนะครับก็คือจะเป็นx ลบ x ลบ4คูณกับ x บวก x ลบ4 <coughs> มีความยาวเท่ากับ8ยกกำลังสองครับ ฝั่งซ้ายถูกจัดรูปมากลายเป็น4คูณกับ 2x ลบ4ครับ เท่ากับ64ดังนั้น 2x ลบ4มีค่าเท่ากับ16ครับ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับ16บวก4หารด้วย2ก็จะมีความยาวเท่ากับ10หน่วยครับ ก็เรียบร้อยครับเรารู้ความยาวของ x เรียบร้อยแล้วครับว่ามีความยาวเท่ากับ10หน่วยก็เป็นเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้ครับซึ่งเราก็ต้องการ ab เนาะซึ่งเป็นตัวแปร x พอดีนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ